Color Grading Tool ใน Lightroom ใช้งานตามนี้นะครับ เริ่มจากเราเลือกที่แท็บ Color ตรงนี้ก่อน มันจะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าตัว Color Grading เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ อ่า Color Grading เนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับวงล้อสี มีการแบ่งออกเป็นหลายวงนะครับ เนี่ยอย่างนี้ แต่ละวงเนี่ยก็จะแทนค่าด้วยโทนของภาพ อย่างเช่นตรงนี้อันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Shadow เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า Shadow ก็คือในส่วนมืดเนี่ย เวลาที่เราปรับเนี่ย ส่วนมืดจะส่งผล เห็นไหมนี่ครับ ได้ละ สีน้ำเงิน วิ่งไปทางนี้ก็เป็นสีเหลือง ยิ่งลากออกไปไกลก็จะยิ่งสดนะครับ ตรงกลางก็จะน้อยลงเนี่ย เราอยากได้แบบนี้ อ่า เนี่ย อันนี้ก็คือย้อมในส่วนของ Shadow หรือว่าส่วนมืด จะสังเกตเห็นว่าส่วนสว่างที่เป็นรองเท้าเนี่ยจะไม่ส่งผลนะ อืม จะไม่ส่งผล ต่อมาลองมาปรับตรงส่วนสว่าง อ่า ข้ามมาที่นี่เลยนะครับ เราอยากให้มันติดสีอะไร เราก็ลากไป อย่างเช่นติดสีเขียวอ่อนๆ สีส้มๆ นะครับ ใช้วิธีง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก นะ อ่า เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันให้เห็นตัวอย่างชัดๆนะครับ Shadow เราได้ละ สีน้ำเงินนะครับ ส่วนทางฝั่งไฮไลท์ตรงนี้จะเป็นสีอมเหลืองส้มๆนะครับ ส่วนตรงกลางเราจะให้เป็นสีอะไร อย่างเช่น อ่า เป็นสีม่วงก็ได้ เราดึงมาโทนสีที่เป็นโทนสีกลางๆนะครับ ความสว่างช่วงกลางๆเนี่ย อย่างเช่นพื้นรองเท้าอะไรเงี้ย ก็จะติดสีม่วงไป ความแรงความอะไรก็สไลด์แบบนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีโทนโดยรวมด้วย เราปรับแล้ว เราอยากจะให้โทนโดยรวมเป็นอะไร อย่างเช่นให้โทนโดยรวมติดเป็นสีแดงก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะย้อมข้างบนไปอีกทีหนึ่ง แบบนี้ครับ เนี่ยคือการทำงานของตัว Color Grading เราใช้แบบนี้ได้กับทุกภาพนะครับ แต่นี่ต้องแจ้งไว้นิดนึงนะครับว่าอันนี้มันจะแตกต่างจากตัว Color View ที่อยู่ใน Lightroom บน Desktop นิดหน่อยนะครับ ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีการปรับความสว่างของแต่ละโทนได้ด้วย เดี๋ยวไว้มาแนะนำกันอีกทีหนึ่ง